แม่แพ้วทำกินสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง พูดนะพี่น้อง เบิ่งว่าแม่แพ้วพาพี่น้องมาใส่ มาทงนา มาหากินข้าวปลา นี่ไปเก็บผักสะเม็งมาสิกินกับหยังโน่วันนี้ พูดนะมีโอรสาพร้อม พูดมาทงนาทงนาแม่แพ้วมีโอรสาเด้อคุณ คนแล้วคนแล้วคนเด้โอรสาเฮา แหม ผู้ใดอยากมานั่งเล่นโอรสามาเด้อ มาจ้ามามื้อนี้สิเฮ็ดก้อยสิเฮ็ดก้อยสู่พี่น้องกิน นะ ผู้บางคนก็นอนถ่ายกินก้อยละ <laughs> บรรยากาศดีดีพี่น้องมาเด้อจ้ามาเด้อจ้า กินอยู่ข้างสระนี่ล่ะเห็นดิ เออป่ากระหลายดินี่ พุ่นน่ะเขาก็เขียวงามงาม สิไม่เฮ็ดก้อยสู่พี่น้องกินจ้า โอเคลุกขึ้นลุกขึ้น ลุกขึ้นลุกพี่ ลุกขึ้นเลย <laughs> จ้าทากินไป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 เฮ็ดก้อยสู้กันกินละหิวเข่าวละ มาจ้ามา คุณน่ะ เนื้อกิโลหนึ่ง ได้บักหลายๆเลย ได้เลือดได้ได้ได้บีขม ได้เพี้ย คุณน่ะ ตับเครื่องในได้มาสุยาง จ้า ร้านขายเนื้อเพิ่นให้มาสุยาง มีผักสะเม็กพร้อมพี่น้องผักสะเม็กนี่เอามาแตนบ้านป้าฝน เอิ้นป้าฝนมากินข้าวเช้าน้ำกันวังหนึ่ง มีผักซีลาวคนแล้วเขาเตรียมมาซูซิงซูยางอันนี้ ต้นหอม ไป ลูกพี่เขาก็หิวข้าวละต้องเฝ้าเฮ็ด มาพี่น้องมา โอ้ตักถึงเลย เฮ็ดให้ พี่น้องกินแซ่บๆมาเด้อจ้า มากินข้าวปลาเขาน่ะ ตักน้ำไหม หัวซักลงนี่สิซอยวะนี่พี่
บ่
เอาคือวางสั่นวะ บอกข่อยคือวางสั่นเนาะพี่น้องมัน นี่ผักขาวท้องมันเด้อพี่น้องเนี่ย ผักขาวท้องเนี่ยแซ่บๆ เตรียมพร้อมมาเลย น้ำปูน้ำปลาเขาก็เตรียมพร้อมมา มาเด้อพี่น้องเด้อ ผักขาวทองผักขาวทองก็ปลูกเองจ้า ปลูกเองกับมือ ตักน้ำไหมก่อน โอ้ย ใครอยู่ตักน้ำถึง บักทั่วพู พูดน่ะ โอ้ แซ่บๆเลย ข้าวพูบักเขือ นี่บักเขือพร้อม เอาหิวเฝ้าเฮ็ดเฝ้าเฮ็ด บักแตง เขาก็สิซอยเนื้อผักเข้ากระล่างเรียบร้อยแล้วจ้า หิวเข่าละหิวเข่าละ มาเด้อพี่น้องเด้อมาเดี๋ยวนี้ก็ยังทันอยู่เด้อจ้า มาเด้อจ้า มากินน้ำกันหลายๆคนค่อยแซ่บ นี่ มาเฮาสิคนจ้าวันนี้ ใส่อย่างก้อนเนาะอันดับแรก พริกผง ข้าวคั่ว พริกผงข้าวคั่วนี่แม่แพ้วก็เฮ็ดเองไงนี่พี่น้อง ผงชูรส อย่าเฝ้าใส่หลาย เอาคมเนาะเอาบีเนาะ อืม อย่าเฝ้าใส่หลายที่กันอันนี้ก็ได้แต่มันจะคมหลาย อืม น้ำปลา แม่แพ้วสิกินก้อยขมด้วยจ้ะ ผู้ลงคนก็มัก สมมักก้อยสมแต่แม่แพ้วสิกินก้อยขม
ใส่มาดอดขมๆ
ขมๆบ่ ใช่หมดเลยปะ
อืม
โอเคเนาะ อืม โอ้ยตกเวทีซ้ำ เอาลองชิมดูค่ะ ลองชิมดูเขาจะใส่ผัก ชิมไหมอ่ะชิม ได้บ่เค็มบ่เอาน้ำปลาอีกบ่
เพราะ
พอแล้วบ่ อืมจวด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  ได้ที่แล้วนะ ผงชูรสพอนะ อืม ใส่จังซี่รถเนาะใส่กระมังรถเนาะ
จามตัว
ใส่จานวะ ฮะ อุ้ย โอ้ยคัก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  มาเด้อมาเด้อ มาจ้าพี่น้องลงมือกันเฮาน่ะ ปูก็มาละ เออโอเคไม่ใหญ่สอนละแซ่บนัววันนี้เฮา มาจ้ามา
เป็นของเสืออยู่นี่บ่ บ่คือตัวนี้
โอ้ของบ้านปูตัวนี้เก็บเมื่อกี้นี่เห็น
โอ้ยมือบ่อยาก
อืม โอ้บักสูงบักยาวบักไง
มันเป็นยา แก้ไอ
มาเด้อจ้าพี่น้องมาเด้อ
มาเด้อ
มาเด้อพี่น้อง
กินเบียร์
เอากระแก้ข้าวในจักหน่อย อืม โอ้ การบักพริกกันเด้อจะมีฮะ
กันในบ่มีแถว
กำลังงามๆ ผักกระถิ่น กุ้งฝอยก็มี แซ่บบ่พี่ แม่แซ่บบ่ จักนิ้ว
อืม
<laughs> สองนิ้ว
น้องน้อง
มาเด้อพี่น้องเด้อคุณน่ะ ปูก็แซ่บ สิมากินดูดูดอกปูจะได้มีหมูกินข้าว
นั่น
เนาะ บรรยากาศมันสิแซ่บคัก บ่ได้มากินโดนแล้วเด้อ มาเด้อพี่น้องเด้อติบข้าวกับสองติบพุ่นติบบักใหญ่ ผักกระสารพัดผักหูเสือ ผักกระเดายอดผักกระเดา หลายผักอยู่
ผักชีลาว
ผักชีลาว
ผักพริก ผักพริกแดง
พริกแดง <laughs> พริกแดงกัดไหม กัดบ่ไหวละ
ที่กิน ตะนุ่มนี่กินเจละ คำละน้อยเพื่อนนี่กินก๋วยเตี๋ยวกินยัง
อืม
กินก๋วยเตี๋ยวเจละหาถ้วยเนาะ กินก๋วยเตี๋ยวแก้ว
กระถินอ่อนกระแซบ
มากินข้าวทอดซองได้เปรียบหมู่มัน ตัวน้อยๆ ไปมันมาเลย หมดปุ๊บหมดเอาไปตั้งไว้ เขาเห็นถ้วยบ้างเขาใช้ ไปกินสอง
โอ้แซ่บ แซ่บหลาย มากินข้าวปลาพี่น้อง กินข้าวทุ่งนา อยู่ข้างสระบรรยากาศดีเวอร์ มาเลยจ้าพี่น้องมากินน้ำกันเลยจ้า อิ่มละจ้าอิ่มละจ้าพี่น้อง หันหลังใส่หมูละอิ่มละปูแล้วก็สิเมื่อละ
เอาเนี่ย
เราพายทิบเข่าเมื่อละ ปูแล้วยางเมื่อละพุ่น อิ่มละพี่น้องเอ้ย แซ่บหลาย แซ่บบ่พี่อิ่มบ่
ยิ้มแซ่บ
อิ่มแซ่บ อิ่มเข่าละจ้า สำหรับคลิปนี้แม่แพ้วขอลาไปก่อนได้จ้าคลิปหน้าสิมาเห็นแนวแซ่บๆสู่พี่น้องกินไหม มื้อนี้ออกมานอกสถานที่บรรยากาศดีเวอร์ลมเย็นเย็น คลิปนี้แม่แพ้วขอลาไปก่อนนะจ้าบ๊ายบายลูกพี่บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
<laughs>